สวัสดีชาวสกัดทุกคนด้วยนะ ก็อยู่มาแล้วครับ เอกนะ วันนี้พบกับการรีวิว skin เจ้าถุง Krixi นะครับ Shining Ace นะ เพียง 299 นะ เผื่อใครสนใจจะลุ้นเป็นกล่องก็1คูปองนะครับ rate ผมไปนั่งดูแล้ว นี่เดี๋ยวผม เข้าไปดูให้ นี่ในร้านค้านะ เผื่อใครสนใจนะครับ rate อยู่ที่ 0.14% นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรเลย ส่วนเรานั้นไม่มีดวงกับเขาก็
อารมณ์เสียอยู่เหรอ
กดซื้อไปเลย 299 ครับ
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับ Krixi สิ
เป็น skin FMVP นะครับ น่าจะเป็นของมาริดนะ มาริดเป็นสไปแลนด์อยู่นะชื่อมาริด เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็ดู ก็กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ mid lane เรานั่นเอง ไม่รู้ว่าตานี้จะจบใน take เดียวหรือเปล่านะครับ ต้องรอลุ้นกันนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมว่ามีลุ้นอยู่ จะลองเล่นดู ผมว่าเอฟเฟกต์ตีปกติก็
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
สวยอยู่นะไม่ได้แย่ น้ำเงินเหลือง อยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
frame rate ตก
ขอโทษนะ
ยกโดนครับ เบอร์สอง
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
กด Recovery ปกติใช่ไหม คิดว่าเป็น Recovery พัดไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ลงล่าง ให้ป่าแท็กกลาง ไม่รู้ว่าป่าเล่นเป็นหรือเปล่านะ ต้องรอดู
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ผมว่าซับเขาเจ็บอยู่นะทำไมเล่น
ขอโทษนะ
สวย ฟเรน first blood ครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ยก2สยองขวัญ
ขอโทษ
ปังปัง
You have defeated an enemy.
นั่นนะครับไปละ แต่ท่า warp ผมใช้ท่า warp ฟรีนะของฮิโซกะนะครับ
ได้เลย
ก็อย่าลืมทำกิจกรรมกันนะ ผมไม่รู้ว่าหมดเขตยัง แต่ตั๋วผมมีอยู่74ใบอะ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ระวังจะเดินเหยียบดอกไม้นะ ชอบคนนี้จัง
Solo queue.
Solo queue
ฉันบินวนรอบตัวคุณได้นะ
คิกเน็ตเรา ยังไงเลือดเหลือ1เปอร์
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย
ผมไม่รู้ว่าเขากลับนะ ก็กด 2 อันตรายนะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ผมตายนะ เดี๋ยวฟิกตาย
โปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
อิกราซิลโปรดมอบพลังให้แก่พวกเราด้วย
An enemy has been defeated.
ตัวมัน broken นะผมไม่ค่อยอยากเล่นตัวมัน หนึ่ง แต่ตัวมันเล่นสนุกนะ ผมว่า one turn kill ได้อยู่ ตัวมัน
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ผมยังไม่สี่เลย แท็กได้ไหมเนี่ย
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ขอโทษนะ
โดนอยู่ ผมโซนไม่อยู่นะ
Dragon has been เจ๋งแจ๋ว
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
ไม่ถึง skill เราก็แอบสั้นอยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อากาศข้างบนนี่คืออาณาเขตของฉัน
An enemy has been defeated. รวมตัว
ขอโทษนะ
โอ้โหครึ่งหลอดเกือบตาย
ได้เลย
วีล่าก็ถ้ามี flicker ก็น่าจะเก็บผมได้นะผมว่า
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Come hither.
ผมเน้นเติมล่างรัวๆ frame rate ตก เหลือ 30 นะเหลือ 27 นะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกทีครับ มารมักจะมาในรูปแบบอื่น โดยที่เราไม่ได้เห็นมัน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
พลิกเน็ตเลือดไม่พร้อม ได้เลย
ผมต้องแท็กกลางตัวเองบ้างแล้วไหมเนี่ย โอ้ยแต่เงิน 1,500 เท่ากันนะ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ตอนนี้เราเป็นแวนนะครับสกินใหม่ด้วยนะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
เดวินอะไรสักอย่างละ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ อย่าเข้ามานะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตาย
ขอโทษนะ
สวย
You have defeated an enemy.
แรงนะครับ จริงตัวมัน ผมว่า แวนก็แรงเหมือนเดิมนะ เขาไม่ nerf AD มันก็โกงเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวคิดว่างั้น
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ ก็เดินมาสิจ้าไอ้หนุ่ม
An ally has been defeated.
ข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เชนซีซีครับ
Enemy has been defeated.
เห็นปะผมยกแล้วเขาก็กด2 หลังจากที่ผมยกไปแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่แหละครับเชนซีซี
Has destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ 22 ดาวนะ ผมไม่ค่อยได้ลง
Defeated.
ถ้าลงนี่น่าจะประมาณ 35
Your tower has been destroyed.
ผมว่าผมทำได้อยู่ ถ้าผมลงนะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
มันจับได้อยู่แล้วแล้วลูก ถ้าเป็นลูกอะ ถ้าลูกเกาะหมด ผมว่าผมใส่ได้หมดนะ ผมว่าใส่สุดได้อยู่
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ผมเก็บเลือดมัน ถอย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 
ได้เลย
ขอโทษนะนี่คืออาณาเข ตของฉัน
An ally has been defeated.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ห้าวจัด เห็นไหม
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ตาย
Ultimate.
ขอโทษนะ
แวนเราตึงอยู่นะครับแต่ว่ารู้เขาก็เล่นเป็นนะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ส่วนตัว ถ้าเพื่อนเราโดนจับเราเล่นได้นะครับ ผม save แล้วกัน จะไม่บ้าบวก อันตรายครับอันตราย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ skin แวนอาจจะได้เก็บนะรู้สึกว่าอยากเล่นมากเลย ผมชอบตัวมันอยู่แล้วครับผมเล่นบ่อยนะ แวนเฮลซิง
ขอโทษนะ อย่าเข้ามานะ
จะตาย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ตาย
Your tower has been destroyed.
ตาย แวนฟรี
Enemy has been defeated.
สวย เวเลสมีเวนอมนะครับเขาโดดไปแล้วนะเมื่อกี้
ดีมาก
สวยอยู่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
โอ้โหยกไม่ทัน
Nice assist.
ใช่
ขอโทษนะ
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy ultimate.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Shut down.
Shut down ลองดู
ขอโทษนะ
โอ้โหทีเดียวเห็นเลือดไหมทุกคน
Your team has destroyed a tower.
นี่แหละคิกซี่ ผมยังไม่อยากเล่นตัวโกงเกิน ตัวมันขี้โม้ เดี๋ยวมันต้องบัฟอีกใช่ปะถ้าผมจะไม่ผิดอะ เดี๋ยวตัดเลือดค่อยออกครับเฟอร์เรนลำสวยสวย แต่ไม่ตายนะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ ลมหอมกระหน่ำ
ผมอยากได้กลางจังเลย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
โหดเกิน
เรากด skill แล้วเราจะวิ่งเร็วนะเห็นนะ
ขอโทษนะ
นี่แหละข้อดีของ Krixi
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง <laughs> นี่คืออาณาเขตของฉัน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
แวน
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
เนี่ยครับ ความที่มันเป็น DPS เนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้แหละแวน
Your team has destroyed a tower.
เนาะ Hunting Stage ปะ หมดนักล่า
ขอโทษนะ
ได้เลย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ยก สวย
Onslaught.
ได้เลย
ตอนนี้น่าจะ ไม่ตัดออกเยอะมั้ง
Enemy has been defeated.
ซับเขาออก
Your team has destroyed a tower.
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
เกอร์เลยตอนนะ ถอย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 ก่อน
ถอย
ผมอาจจะต้องออกตัดเลือดปะ แบบ
ได้เลย
แต่เกมนำอะ เกมนำขึ้นเดเดมเลยมั้งเนี่ย ผมขึ้นเดเดมแล้วกัน มีสปุกกี้มาร์กนะเดี๋ยวค่อยไปออก สตาร์ออฟนูเลทหน่อย
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ เอาแล
An ally has been defeated.
้วเกมตึงแล้ ว
An enemy has been defeated.
เฟรมเรตเราลำครับ
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
แต่ frame rate ผมร่วง
ขอโทษนะ นี่คืออาณาเขตของ
An ally has been defeated.
ไม่ตาย นะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
แวนไคอยู่
Bloodbath! Double kill!
ขอโทษนะ
แวนตอนนี้เล่นดีมาก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมเช็คก่อนนะไม่รู้ว่าอยู่พุ่มหรือเปล่า
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Triple kill!
สวย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ขอโทษนะ
อะไร ลูกป่า
ได้เลย
ลูกป่ามัน
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
An enemy has been defeated!
เฮ้ยเกินเกิน เกิน เกมตามมาหนุ่มเดินอย่างนั้นเลยหรือ
Your team has destroyed a tower.
อย่าเข้ามานะ
Your team has destroyed a tower.
เจ็บ เขากดโลแล้วนะครับ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
โอ้ไม่ถึงสวย คอเวนอมสวยนะ
An enemy has been defeated.
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
skill มันดูแบบ มันดูการ์ตูนมากเลยแต่ว่าก็สวยนะไม่ได้แย่เท่าไหร่
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
นี่แหละครับ
Ultimate.
มันแรง มาก
ขอโทษนะ
Double kill.
ๆมันแรงจริงนะ ผมไม่เอาเล่น
ทำไมมาอยู่ ตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
น่าจะ ได้ assist นะ เกมน่าจะจบละ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
An ally has been defeated.
ก็
Shut down.
จบเกมไปเป็นที่สวยงามนะสำหรับตานี้นะครับ take แรกนะครับ take เดียวเลย ประจำช่องเราไม่มีครับไม่มีอย่างนี้นะ จะไม่2 take ก็4 take ไม่4 take ก็5 take นะครับ กว่าจะได้คลิปสวยๆคลิปหนึ่งลงช่องนะ นานๆนานๆทีจริงๆนะ ก็ MVP ไม่รู้ว่าใครนะ ต้องมานั่งดูกันแต่ frame rate ร่วงกระจายเลย ไม่ใช่ผมหรอกดูทรงละ MVP ได้แก่ โซชินวูนะครับ skin แวน skin ใหม่นะ skin HOK นะครับ skin นี้เผื่อใครอยากเติมก็เติมได้นะ699ยังมีโปรอยู่นะครับ ของทาง Garena นะ ส่วนเรามานั่งรีวิว Krixi มาอวยแวนซะละ แต่ Krixi ถูกกว่าซิกซี่ถูกกว่า Krixi ถูกกว่า ก็ประมาณนี้กันนะ
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับ Krixi สิ
ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ในส่วนสกินที่มีชื่อว่า Shining Ace นะครับ เป็นสกินระดับ FMVP นะ ล่าสุดน่าจะเป็นของ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันชื่อว่าทอนป่ะ ใช่ เอเรสป่ะ เอเรส เอเรสหรือเปล่า จำชื่อไม่ได้นะ ผมลืมชื่อเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดทารอนมั้ง ทีมทารอนที่ได้สกิน FMVP รอบที่แล้ว แต่รอบนี้เป็นของมาริดนะครับ มาริดเป็นนักแข่งครับ เป็นนักแข่งนะ ถ้าใครชอบ Krixi ก็ผมว่าค่อนข้างดีนะ เอฟเฟกต์ก็ตาม FMVP ครับ สวยสวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วนะ ไม่เกินไป ไม่เกินใจอยู่แล้ว แต่ก็ดีนะ ดีดีดี ก็ work อยู่ work อยู่ สีเอฟเฟกต์อาจจะดูแบบขัดนิดนึง แต่รวมๆก็คือสวยโดยรวมนะ artwork ก็ค่อนข้างสดใสนะครับ ก็เพียง 299 นะ จัดกันได้นะครับ ชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะก็ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ผิดหวังมาจากแวนมาถูกใจเรื่อง Krixi ด้วยแหละ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ 299 เองนะ บาย จากไปด้วยรูป artwork นะ